สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอ ทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับมีสินค้าเข้ามานิดหน่อยนะครับผมก็เลยหยิบยก มารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเจ็ดนาฬิกากับอีกยี่สิบนาทีครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเป็น คลิปเช้าประจำวันพฤหัสที่สามเดือนเมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคลิปนี้ผมจะพามาชม ในส่วนของ Power Amp นะครับยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นค่ายของ Vok นะครับ Vok วี ยี่สิบ นะครับตัวนี้บอกเลยสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยงามมากนะครับตัวนี้สภาพผมให้เลยประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหา Power Amp อ่า Class D นะครับ ขนาด หนึ่ง ยู นะครับสำหรับตัวนี้ขนาด หนึ่ง ยู นะครับดู body โดยรวมนะครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับผม ครับผมดูครับดู body นะครับสวยงามมากนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังนะครับดู body โดยรวมด้านนอกก่อนนะครับว่า สวยๆนะครับมาพร้อมกล่องนะครับพร้อมใบ คู่มือครบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหา power amp สเปคแรงๆนะครับตัวนี้ขับ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นี้ channel ละ สองสบายๆนะครับตัวนี้สเปคเขาจะอยู่ที่ลงได้ที่สี่โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้สเปค แปดโอห์มนะครับตัวนี้มาดูในส่วนของสเปคกันก่อนนะครับสเปคที่สี่วัตต์ที่แปดโอห์มต่อ channel นะครับถ้าสี่โอห์มนะครับจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย วัตต์นะครับต่อ channel นะครับก็ถือว่าเป็น power amp อ่า switching หนึ่ง ยู นะครับที่แรงๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์ Vok นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผม โหมด bridge นะครับโหมด bridge จะอยู่ที่ หกพันแปดร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสำหรับโหมด bridge นะครับ class D นะครับผมท่านไหนที่ชื่นชอบน้ำเสียงของ Vok นะครับขับ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นี้สนใจสอบถาม channel ละสองนะครับอ่า channel ละสอง สี่โอห์มนะครับสบายๆนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับ Vok วี ยี่สิบ นะครับราคานะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท เก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับดู body โดยรวมด้านด้านหลังนะครับ ด้านหลังสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับตรงนี้สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับ สองฝั่งซ้ายขวานะครับตัวละ ฝั่งละสองตัวนะครับผม Speakon ในส่วนของสัญญาณ Input นะครับ ตัวนี้สภาพสวยงามนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหา Power Amp Vok v ยี่สิบ นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับหรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับช่องทางไลน์นะครับหลายช่องทางการติดต่อครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่อง โจ๊ก Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของดอกกิฟนะครับดอกกิฟตัวนี้สภาพบอกเลย สภาพใหม่นะครับเดิมมีเข้ามาอยู่สี่ดอกนะครับเดิมทุกดอก นะครับเดิมเดิมทุกดอกนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่ยังมองหาดอกสิบสองนิ้วนะครับดอกสิบสองนิ้ว เป็นของแบรนด์กิฟนะครับตัวนี้จะรุ่นอ่าหนึ่งสอง หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับ จี พี เอ หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับตัวนี้อยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับกำลังวัตต์นะครับ สามร้อยวัตต์ เดิมทุกดอกนะครับสภาพนี้ บอกเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้ก็เดิมนะครับดูหน้าดอกนะครับเดิมๆเลยนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ขายเป็นคู่นะครับมาอยู่สี่ดอกนะครับขายเป็นคู่คู่ละ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งให้นะครับ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับสำหรับท่านที่ ยังมองหามือหนึ่งนะครับ มา มาดูตัวนี้ได้นะครับคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับผมดูหน้าดอกนะครับ ไม่ได้ผ่านการซ่อมไม่เบียดนะครับตัวนี้ ขอบจะเป็นขอบโดนัทนะครับ ขอบโดนัทรุ่นใหม่นะครับเป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้ คู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นปากไลเล่นะครับตัวนี้ปากไลเล่เป็นหล่อเป็นพลาสติกแข็งนะครับปากไลเล่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่าเป็น ขนาดเท่าไหร่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ขนาดจะอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับ อยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับ ประมาณเก้านิ้วครึ่งนะครับปากไลเลนะครับมือสองนะครับใครที่ยังมองหาอยู่มีเข้ามาอยู่สี่ปากนะครับเป็นปากแหลมนะครับตัวนี้จะรองรับ ตัวนี้น่าจะเจ็ดห้าศูนย์นะครับ สองนิ้วนะครับเป็นคอสองนิ้วนะครับตัวนี้ คอสองนิ้ว ความลึกนะครับดูแป๊บหนึ่งครับ ลึกจะอยู่ที่เก้านิ้วเหมือนกันนะครับ ยี่สิบสามเซนนะครับความลึกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับตัวนี้ปากละหกร้อยบาทนะครับปากละหกร้อยบาทนะครับผม ปากไลเล่นะครับ เสียงซิบๆเลยนะครับจะรองรับตัวเจ็ดห้าศูนย์นะครับขอสองนิ้วนะครับตัวนี้ มีอยู่สี่ปากนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับปากละหกร้อยบาทนะครับตัวนี้ปากละหกร้อยบาทครับผมแล้วก็จะเป็น mix นะครับ mix Soundcraft ตัวนี้ เป็นรุ่น อี พี อี พี เอ็ม นะครับ อี พี เอ็ม หก นะครับตัวนี้ไม่มี เอฟเฟกต์นะครับใครที่ยังมองหา mix ถูกๆนะครับตัวนี้จะมีตำหนิตรงช่องสามนะครับมีตำหนิตรงช่องสามไม่ออกนะครับผม ช่องเดียวนะครับเอาไปเช็คเอานะครับตัวนี้เอาไปเช็คเองนะครับ ตัวนี้ Soundcraft ตัวนี้ จัดไปนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับจัดไป สองพัน บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของโปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทค เอ็ม จี พี หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับตัวนี้มาพร้อมเอฟเฟกต์ใช้งานปกติ ทุกช่องนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกนะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Vok v ยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับตัวนี้ทำงานปกตินะครับ เปิดเครื่องพัดลมก็จะทำงานเป็นเทอร์โบนะครับพัดลมเทอร์โบแดงๆขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับก็จะดับไปนะครับผม เดินเบานะครับตัวนี้ พัดลมเดินเบาแล้วนะครับ สวยงามนะครับฝากไว้ด้วยละกันในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ